สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้นไกรหรือต้นเลียบนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะผลคล้ายมะเดื่อ เมื่อดิบจะมีสีเขียวแบบในคลิปวิดีโอนี้ ผลดิบเพื่อนๆสามารถนำไปจิ้มน้ำพริกได้ทานแบบลูกชิงได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าผลสุกก็ทานแบบมะเดื่อได้เลยนะคะ เป็นอาหารของนกค่ะ ใบชัดๆเป็นแบบนี้นะคะใบเนี่ยจะมีสรรพคุณแก้เบาหวานนะเพื่อนๆ แก้ผดผื่นคัน แก้ฝี แก้ริดสีดวงทวาร และแก้อาการปวดเมื่อยร่างกาย ยอดอ่อนๆแบบนี้เด็ดเลยค่ะเพื่อนๆ ทานเหมือนยอดผักกระโดนเนี่ยนะคะ กินกับน้ำพริกหรือจะนำไปจิ้มแจ่วปลาร้าได้เลยนะคะ ส่วนรากค่ะเพื่อนๆ มีสรรพคุณรักษาเกี่ยวกับโรคขัดเบาระบบทางเดินปัสสาวะ แก้อาการตับพิการและมีฤทธิ์ระบายนะคะ เปลือกต้นค่ะเพื่อนๆ เป็นยาเช่นเดียวกัน แก้ปวดท้อง แก้อาการท้องร่วงนะคะ สำหรับ เอ่อเนื้อไม้ค่ะเพื่อนๆ เป็นยาสมานนะคะ คุมธาตุค่ะเพื่อนๆนะคะ ทั้งต้นเนี่ยปลูกประดับปลูกให้ร่มเงา สามารถที่จะปลูกในกระถางเพื่อเป็นไม้ดัดได้นะคะ สรรพคุณเยอะนะคะ ใครที่ใครสนใจอยากจะได้ ต้นก็ดี เมล็ดพันธุ์ก็ดี กิ่งก็ดี เนื้อไม้ก็ดี ใบก็ดี ทุกส่วนของต้นไกรหรือต้นเลียบรับจัดหาตามสั่งทักมาเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถี